สวัสดีครับผม วันนี้ผู้ช่วยเฮามาเปลี่ยนลูกปืนล้อครับ ลูกปืนล้อล่มครับ
มันล่ม มันแตะ มันกำลังจะล่ม
มันกำลังจะล่ม
มันคอนนี่ไงมันคอนงอกแงกงอกแงกนี่ก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย
ครับ ถึงสองข้างนะครับ
เขียวน้อยถ่ายคลิป นี่เปิ้นซ่อมเครื่องนะ บ่ถ่าย
อันนี้เฮาเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ลูกปืนมันคอนนะครับ ถึงสองข้างนะครับ
ฮะ โอ้ ลำไยใหม่วิ่งออกแล้ว
ตัน
ปีหน้านี่ ปีหน้านี่ลำไยเปเลอะ
ถ่ายคลิปดีกว่า
แต่ยะ
เอ้ย อะไรอะ แหม ลืมไปลืมแง่
นี่ไปสมควรก็กูควรก็ให้ ถ่ายน้อยเดียว
ไปที่ไหนก็ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเลย
แรกก็
เป็นสร้างเป็นวิดีโอ เออ อีกอะ
เนี่ย ซ่อม
จะมีรายได้จะตั้งอู่ซ่อมรถ อู่เข้าอย่างเดียว เนี่ย รถอื่นมาครับ
เนี่ยครับ เฮาเปลี่ยนลูกปืน ลูกปืนทั้งสองข้างนะครับ ลูกปืนตัวนี้ด้วย ลูกปืนตัวนี้ด้วยครับ ครับ เฮาเปลี่ยนลูกปืนทั้งสองข้างเนาะ ครับ อันนี้เฮาเปลี่ยนลูกปืนทั้งสองข้างนะครับ ตึงตัวนอก ตึงตัวในนะครับ มันคอนครับ เดี๋ยวจะไปล่มกลางนาครับ
เฟืองดี
เฟืองนี่ โอ้ เฟืองยังแจ๋วอยู่ครับ
สุดยอด
เฟืองเหมาะอยู่
เปลี่ยนลูกปืน
แต่เฮาเปลี่ยนลูกปืนครับ เปลี่ยนลูกปืนทั้งสองข้างเนาะ ลูกปืนมันหิตายครับ มันวิ่งล้อมันคอนดอกแดกดอกแดกดอกแดก เราก็เลยเปลี่ยนครับผม เดี๋ยวเราจะลงปลูกแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะลงปลูกแล้ว มา ขับรถมาจะลงนาอยู่แล้วครับ ผู้ช่วยเปิ้นบอกว่า อันนี้แหกอน มาเช็คแหกอน เออ ตี้ไหนได้ เผื่อได้เปลี่ยนลูกปืนเหียแต๊ครับ ดีอะ มันไปขำกลางนานะครับ ล่มกลางนาเนาะ นี่มันอยู่นี่ มาถึงก็เลี้ยวเข้าอู่เลยครับ อู่ผู้ช่วยครับ
ช่วยสิงไซอะ
ผู้ช่วยสิงไซเนาะครับเนาะ
สร้าง
แอบอ้างบ่ได้ครับ แอบอ้างครูบาอาจารย์บ่ได้ครับ ห้ามแอบอ้างครับ
ก็มันมีรถครูบาอาจารย์
ครับ แต่กี้ลืมบ่ได้ถ่ายสักกำเนาะครับเนาะ ลืม <laughs> มาถ่ายตอนประกอบก็ได้ครับ เราถ่ายตอนประกอบก็ได้ ลืม
ตัวห้องนั้นเป๋นลิ่มกี่ลำใจ
อยู่ข้างเขาก็จะประกอบแล้วเนาะครับเนาะ
นี่แหละ นี่แหละของจริง จบครับ จบ
ครับ ก่อนที่เราใส่ลูกปืนก็ทาจาระบีมันเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ทาจาระบีมันเรียบร้อย ใส่จาระบีให้มันเรียบร้อย เสี่ยสุพจน์ก็อัดในห้องครับ อัดจาระบีในห้อง
แล้วออกหิมจ่า
ใช้ปุ๋ยยูเรียตัวเมีย
กินจักหน่อย
มันจะกินนะ
เหมาะ
ทำเงินนะ
เหมาะ ปลูกเองกินเองใช้เอง
นี่เราจะเข้าประกอบแล้วเนาะ เมื่อกี้ตอนแกะตอนนี้ก็ลืมถ่ายครับผม ถ่ายกันตอนประกอบเอาละ
ถ้าแกะมันก็ถ่าย
ครับ ถ้าแกะมันกำ
ถ่ายจากที่เลย
<laughs> วันนี้เรามาเปลี่ยนนะครับเนาะ เปลี่ยนลูกปืนของคูโบต้าครับ ของไอ้ประเสริฐนะครับ ประเสริฐครับ
หลายรถเครื่อง รถเครื่องสาวน้อย
<laughs>
ไหล ครับ ครับ ขับรถไว้อย่างบ่ เว้ย อย่างรถที่จ้าที่สุดเลยนะ
ชอบนะจู
ดื้อซ่อนนะคือ
ดัดแอวด้วย
ครับ นี่อัดกาวแหวดนะครับ อัดกาวแหวดไอ้ตัวฝาปิดนะ กันขี้เปอะมันครับ เอามือขี้เปอะมันเข้า
น้ำมันเข้าไงอะ
เอาฟางข้างนี่มี ข้างนี่มี มีข้างปู้นข้างเดียว
ข้างปู้นมันคอนนัก แต่ล่มมันนี่ต่อยมาขวาเลย
อ้อมนิ้วมัน พูดก่อน ใช้นิ้วเดียว อ้อมนิ้ว เอาทุกสี่นิ้วนี่ก็ได้
มันติดมันม่วนนะจ๊ะ
เปียงจะเตี้ย เปียงต้อง ปืนมันดี ปืนไฟ
เนาะ
วันเนี่ย โอ้ สนใจ
กดหมุน หมุน หมุนรอบ
การถูกเลยนี่ก็เนี่ย ในยูทูบ
หมุนตรงไหน เอาหมุนตรงไหนก็ได้ หมุนรอบ หมุนรอบ
หมุนให้มันกิ้ง หมุนให้มันกิ้ง
น่าหยำลำไย จ้ะ ฮะ มันอยู่อ่ะ
หมุนให้ หมุนให้มันหน่อย
แต่ว่าไปอะ
เนี่ยมาเนี่ย ที่หิมบ้านอยู่ทุ่มเนี่ย
โอเค
โควิด
โควิดไม่มีหาย
เนี่ยแกล้งคอยพ่อง
มัน 10 ปี๋มันก็
ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะลงปลูกแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะลงปลูก วันนี้ปลูกสี่ตี้ครับ
ประมาณ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
50 ไฮ่
ครับ ประมาณ 10 ไฮ่ภาษีครับ สี่ตี้เนาะ
เอ้า
เนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวลงปลูกอะครับ เดี๋ยวเฮาทดลองเลยครับ บ่ทดลองละ ปลูกแต๊เนี่ย ครับ อันนี้เฮามาจ้าง เฮาแป๋งรถแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็เอามาลงปลูกเลยครับ ฮับจ้างปลูกเลยนะ ครับ เดี๋ยวเฮาเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนหยังมาครับ คูโบต้ากันพู้นเนาะ